เรามากระดุกกระดิกกระดิกกระดุกดุกดุกปล่อยใจให้มีความสุข หัวใจกระดุกกระดิกให้ชีสมองสักหน่อยโอ้โหมันสนุกดี ตอนนี้เรากลายมาเป็นกระต่ายตื่นรู้
มีนา-ฟ้าใส น้องกระต่ายตื่นตูน ตอนเสื้อใหม่ใส่ให้ตุ๊กตา
อ๋อฟ้าใส
สวัสดีจ้า ทุกคนกำลังเล่นอะไรกันอยู่เหรอ
ฟ้าใส มาเล่นด้วยกันไหม เรากำลังจะกระโดดข้ามทะเลกันอยู่
แอ่งน้ำก็พอมั้ง หนูหนาม
งั้น มีนา พาน้องตุ๊กตาของฟ้าใสไปกระโดดข้ามทะเลด้วยสิจ๊ะ
โอ้
ส่งมาเลย มีนาฉันรอรับอยู่
รับนะ
ฮึอ่าฮึ
อย่าโยนตุ๊กตาแบบนี้สิ
เฮ้ ฮะ
ไม่นะ
ไม่นะ
เออ
ฮะ
โอ้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ เฮ้ย
ไง
แย่แล้ว เพื่อนๆ ช่วยมีนาคิดหน่อยสิ มีนาทำตุ๊กตาของฟ้าใสเปื้อนโคลน มีนาจะทำยังไงดี อ่ะ งั้นพวกเรา ไปขอให้คุณแม่กระต่ายช่วยบอกวิธีทำความสะอาดตุ๊กตากันเถอะ คุณแม่ครับ คุณแม่ มีนาทำตุ๊กตาของฟ้าใสเปื้อนโคลน คุณแม่ช่วยบอกวิธีทำความสะอาดตุ๊กตาให้มีนาหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวเราลองซักทำความสะอาดกันดูนะ เริ่มจาก เปิดน้ำใส่กะละมังให้พอท่วมตุ๊กตา
อ๋อ
แล้วเติมน้ำยาซักผ้าสักหนึ่งฝา แล้วใช้มือถูถู
อืม
ขยี้ขยี้
ฮึบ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 
เบาๆจ้ะอย่าแรงเกินไป
อ๋อ
จากนั้นเราก็จะล้างน้ำเปล่าให้หมดฟอง
อืม นะ
แล้วก็บีบน้ำออก สะบัดสะบัด ให้ตุ๊กตาไม่เป็นรอยยับ
นะ
แล้วก็นำไปตาก รอให้แห้ง หนีบไว้ด้วยไม้หนีบผ้านะจ๊ะ จะได้ไม่ร่วงลงพื้น
อืมรอยเปื้อน ยังออกไม่หมดนี่นา
นั่นสิ
อืม
ทำยังไงดีล่ะ ไม่มีทางจะคืนตุ๊กตาให้ฟ้าใสได้แล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อ๋อ
แล้วถ้าเรา ลองใส่เสื้อให้ตุ๊กตา มีนาคิดว่าจะช่วยได้ไหมนะ
ฮะ
จริงด้วย
จริงด้วย ใส่เสื้อให้ตุ๊กตา
ใส่เสื้อให้ตุ๊กตา
<laughs> คุณแม่ครับ มีนาขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับคุณแม่กระต่าย
ขอบคุณครับคุณแม่กระต่าย
ต่อไป มีนาจะระวังให้ดีครับ
ดีจ้ามีนา ยิ่งถ้าเพื่อนมีน้ำใจ แบ่งของเล่นให้เราเล่น เรายิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ให้เกิดความเสียหายด้วยนะ
งั้นเรารีบไปขอโทษฟ้าใสกันเถอะ
ฟ้าใส พวกเรามาขอโทษฟ้าใส ที่เล่นตุ๊กตาของฟ้าใสไม่ระวัง และนี่ เราเอาตุ๊กตามาคืนให้ฟ้าใสจ้า
ไม่เป็นไรจ้ะ ฟ้าใสไม่โกรธทุกคนแล้วจ้ะ โอ้โห มีเสื้อใส่ให้น้องตุ๊กตาด้วย เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะ
เพื่อนๆ ถ้ามีเพื่อนของเราใจดี แบ่งของเล่นให้เราเล่น เพื่อนๆ จะมีวิธีจัดการกับของเล่นนั้น ยังไงบ้างหรอ ใช่แล้วล่ะ ถ้าเป็นมีนา มีนาจะเล่นอย่างระมัดระวังเหมือนกัน <laughs> ฮ่า